ส่องโพสต์ล่าสุด โน๊ตอุดม หลังเดี่ยว 13 เจอดราม่าสนั่นโซเชียล ซึ่งทางด้านคนรักลุงตู่ก็ออกตัวแรง เลิกติดตามโน้ต และทิ้งซีดี เรียกว่าผ่านไปแล้วสำหรับเดี่ยว 13 ของโน๊ตอุดม มีการเรียกเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ และที่เป็นกรณีการพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ คือ 30 นาทีสุดท้ายของการแสดงดังกล่าว ที่ได้กล่าวถึงรัฐบาลอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน โดยตอนนี้เรียกได้ว่าในกลุ่มเรารักลุงตู่ ได้มีผู้ที่รับไม่ได้และออกมาโพสต์ข้อความระบุดังนี้ ซีดีโน๊ตอุดมที่ผมสะสมไว้หลายสิบแผ่น ได้ลงถังขยะเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ เลิกสนับสนุนโน๊ตอุดม และล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องในเพจเดี่ยว ซึ่งเป็นเพจของโน๊ตอุดม ก็ได้โพสต์ภาพของโน้ตบนเวทีการแสดงสด และเขียนแคปชั่นติดแฮชแท็ก กูสะดวกแบบนี้ พร้อมทั้งชวนแฟนๆ ชมบันทึกการแสดงสดผ่านทางเน็ตฟลิกซ์ด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ